กราบสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านครับและสวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับผมเรานะครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับในรายวิชา สุขศึกษาและพละศึกษานะครับความจริงแล้ว อาจจะต้องเป็นการเรียนพละศึกษานะครับแต่เนื่องด้วยว่า ช่วงการเปิดภาคเรียนปกตินะครับเรามีการเรียนการสอนว่ายน้ำนะครับและการเรียนการสอนว่ายน้ำเนี่ยต้องใช้เวลาอย่างมากนะครับก็2ชั่วโมงทำให้ ต้องมีการนำคาบเรียนสุขศึกษาครับมาติดกับพละศึกษานะครับเพื่อให้มีเวลาในการ เดินทางแล้วก็การ เปลี่ยนเครื่องแต่งกายนะครับและการเรียนว่ายน้ำนะครับ ที่มากพอนะครับจึงทำให้ภาคเรียนปกตินะครับอาจจะไม่ได้เรียนสุขศึกษานะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ต้องแจ้งให้ทราบนะครับแต่ว่า หลังจากเรียนว่ายน้ำก็จะมีการเรียนสุขศึกษาปกตินะครับผม แต่ทีนี้เป็นด้วยการที่เราเรียนออนไลน์เนี่ยก็เลย มีการเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะชั่วโมงพละอาจจะเป็นการเรียนสุขศึกษาแทนนะครับเพื่อให้เรานะครับสามารถทันสอบกลางภาคนะครับผม ได้มีความรู้แล้วก็เนื้อหาสำหรับสอบกลางภาคนะครับทีนี้ครับเราจะมาต่อเนื่องนะครับจากคราวที่แล้วนะครับที่เราพูดถึงในเรื่องของการปฏิบัติตนนะครับตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติในข้อที่7และข้อที่8นะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาดูนะครับว่าการปฏิบัติตนนะครับตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับในข้อที่9และข้อที่10นะครับสามารถปฏิบัติได้อย่างไรนะครับผมเราจะมาดูกันว่า ข้อ9และข้อ10นะครับคืออะไรนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องมา สุขบัญญัติแห่งชาติ10ประการนะครับที่เราได้เรียนไปแล้วนะครับ1ครับคือการดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาดนะครับ 2รักษาฟันให้แข็งแรงนะครับและแปรงฟันอย่างถูกวิธี 3ล้างมือให้สะอาดนะครับและ ก่อนรับประทานอาหารและหลังจากขับถ่ายนะครับข้อ4ครับ การรับประทานอาหารที่สุกสะอาดนะครับปราศจากสารอันตรายนะครับและหลีกเลี่ยงอาหารที่มีสี สารฉูดฉาดและรสจัดนะครับผมข้อ5ครับการไม่เกี่ยวข้องกับสารเสพติดทุกชนิดนะครับ ข้อ6ครับสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่นนะครับผม ข้อ7นะครับการป้องกันอุบัติภัยด้วยความไม่ประมาทนะครับข้อ8นะครับคือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับและตรวจสุขภาพประจำปีนะครับ นี่คือสุขศึกษาทั้งหมด8ข้อสุขบัญญัตินะครับทั้งหมด8ข้อนะครับที่เราได้เรียนไปนะครับผม ทีนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันต่อว่านะครับ ข้อ9ข้อ10นะครับของสุขบัญญัติแห่งชาติ10ประการนั้นคืออะไรและปฏิบัติได้อย่างไรนะครับผม งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ ข้อ 9 ครับ การทำจิตใจให้ร่าเริงและแจ่มใสอยู่เสมอนะครับ ในข้อ 9 นี้นะครับจะเกี่ยวข้องนะครับในส่วนของ จิตใจนะครับโดยเฉพาะนะครับ โดยนะครับ1ครับการพักผ่อนนะครับนอนหลับอย่างเพียงพอโดยพื้นฐานนะครับของมนุษย์เรานะครับ หรือเด็กๆอย่างพวกเรานะครับควรนอนอย่างน้อยวันละ8ชั่วโมงนะครับเป็นอย่างต่ำนะครับแต่การนอนหลับพักผ่อนนะครับอย่างน้อย8ชั่วโมงเนี่ย นั่นหมายความว่าเธอต้องนอนเร็วนะไม่ใช่นอนดึกนะครับไม่ใช่ว่า หนูนอนเที่ยงคืนค่ะหนูตื่นอีกที8โมงเช้า หนูนอนตีหนึ่งค่ะหนูตื่น9โมงเช้า อย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับ โดย อย่างน้อยนะครับเราควรจะนอนตอน2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งนะครับหรือก่อน2 ทุ่มก็ได้นะครับเดี๋ยวประมาณทุ่มครึ่งนะครับ เพื่อที่ได้ตื่นประมาณ6 โมงเช้าหรือ7 โมงนะครับเพื่อให้เรานะครับ สดชื่นนะครับและพร้อมที่มาเรียนบางทีเรานอนดึก นะครับบางคนนอนไม่เพียงพอแล้วตื่นเช้าอาจจะทำให้เวลามาเรียนนะครับรู้สึกอาจจะหงุดหงิดง่วงนอนไม่อยากเรียนนะครับ หลายคนก็เป็นนะครับพอไม่ได้นอน อย่างเพียงพอนะครับพอมาเรียนหรืออย่างครู ที่ บางทีทำงานดึกแล้วต้องตื่นเช้ามาทำงานบางทีอาจจะทำให้มาสอนพวกเราแล้วไม่เต็มที่นะครับผมอาจจะมีอาการง่วงนอนหรือเหนื่อยนะครับ เพราะฉะนั้นครับการนอนหลับพักผ่อนถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่ทำให้ร่างกายและจิตใจนะครับแจ่มใสอยู่เสมอนะครับ ในข้อ2ครับจัดสิ่งแวดล้อมในบ้านให้น่าอยู่นะครับผม เราจะเริ่มจากในบ้านนะครับก็คือเก็บข้าวของให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ภายในบ้านนะครับก็ต้อง อากาศถ่ายเทสะดวกนะครับผมไม่ใช่ปิดอับและทึบนะครับบางทีอาจจะทำให้ ไม่น่าอยู่นะครับแล้วก็ มันดูรกและขัดหูขัดตาไปหมดนะครับผม สิ่งแวดล้อมภายในนอกบ้านก็เช่นกันนะครับต้อง อย่างถ้ามีต้นไม้ก็ดีนะครับจะทำให้ร่มเงาแก่เรานะครับผมให้อากาศเย็นนะครับ บางบ้านไม่มีต้นไม้ครับทำให้อากาศร้อนบางทีรู้สึกหงุดหงิดนะครับ ทำให้เรา จิตใจไม่แจ่มใสนะครับผม ในข้อ3ครับการมองโลกในแง่ดีนะครับให้อภัยและยอมรับในความบกพร่องของผู้อื่นนะครับผม การมองโลกในแง่ดีคือสมมุติว่า มีเพื่อนอาจจะทำผิดนะครับ เราจะมองว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ หรือเขาอาจจะไม่รู้จริงๆนะครับให้มองในแง่ดีนะครับ แล้วก็ให้อภัยเขาและยอมรับในความ ว่าเขาก็ทำผิดเราเองก็เคยทำผิดเหมือนกันนะครับให้ยอมรับซึ่งกันและกันนะครับ ถ้าเรา เป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายนะครับทุกอย่างที่เราเจอมันจะทำให้เราไม่มีความสุขเลย อย่างคนในสังคมนะครับในปัจจุบันหลายคนเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายโดยเฉพาะในโลกโซเชียลนะครับ อย่างเช่นมีคนคนหนึ่งนะครับ ตั้งใจทำดีเลยไปบริจาคของนะครับรวบรวมเงินบริจาค ก็บางคนที่มองโลกในแง่ร้ายก็อาจจะมองว่าเฮ้ย เอาไปให้เขาทำไมเขาอยากได้เหรอ หรือ อ้าวคุณรวบรวมบริจาคจริงหรือเปล่าคุณเอาไปบริจาคจริงหรือเปล่านะครับ มันถ้าคน มองโลกในแง่ร้ายก็จะมองว่าเฮ้ย ก็จะตั้งข้อสงสัยต่างๆนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็เราก็ว่าเขาไม่ได้นะเพราะว่าบางทีเหตุการณ์ในสังคมหลายๆเหตุการณ์ก็อาจจะทำให้เขามองโลกในแง่ร้ายนะครับณตรงนี้นะครับก็ เราอย่าไปทำอย่างนั้นนะครับอย่าไปมองโลกในแง่ร้ายเลยครับมองโลกในแง่ดีดีกว่านะครับผม ข้อ4ครับเมื่อไม่สบายใจครับควรหาทางผ่อนคลาย เช่นการเล่าให้ผู้ปกครองฟังหรือเมื่อมาโรงเรียนรู้สึกว่ามันไม่สบายใจ เล่าให้ครูประจำชั้นนะครับ หรือคุณครูท่านใดฟังก็ได้นะครับเพื่อหาทางแก้ไข หรือถ้ารู้สึกว่ามันเบื่อหน่ายเวลาที่อยู่บ้าน เบื่อ เราไปฟังเพลงดูทีวีเล่นเกมนะครับ หรือนอนหลับพักผ่อนก็ได้เพื่อทำให้เรานะครับจิตใจนะครับปลอดโปร่งนะครับแล้วก็ หายเครียดนะครับผมเมื่อเกิดความไม่สบายใจ ข้อ10นะครับข้อสุดท้ายนะครับ การมีสำนึกต่อส่วนรวมนะครับและร่วมสร้างสรรค์สังคมนะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเลยนะครับ การที่เราจะมีชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยคือนอกจากที่เราจะต้อง มองตัวเองแล้วนะครับเราต้องอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับโดยการมีส่วน ร่วมต่อสังคมนะครับที่ดีนะครับมีสำนึกต่อส่วนรวมนะครับและสร้างสรรค์มันขึ้นมานะครับ โดยวิธีการนะครับก็ง่ายๆเลยครับหนึ่งคือ กำจัดขยะในบ้านนะครับและทิ้งในที่ รับรองนะครับผมเช่น ถังขยะที่จะ มี รถขยะมาเก็บนะครับให้ไปทิ้งในส่วนนั้นนะครับแล้วก็ ไม่ทิ้งขยะลงพื้นหรือแม่น้ำนะครับเพราะว่ามันไม่เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อม ในธรรมชาตินะครับผมนี่สำคัญเลยนะครับบางคนมักจะ เวลาเด็กๆพวกเราเนี่ยเวลามาโรงเรียนครูสังเกตหลายครั้งนะครับบางทีก็จะมีการที่ รับประทานอาหาร บางที ลืม นะครับก็วางทิ้งไว้แล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนนะครับสุดท้ายคนที่มาเก็บคือครูหรือไม่ก็รุ่นพวกพี่ๆนะครับหรือเป็นป้าแม่บ้าน บางครั้งบางคนซื้อขนมมาแต่อยากเล่นกับเพื่อนก่อน ก็ขนมไปวางทิ้งไว้แล้วก็ลืมนะครับ ทำให้มันกลายเป็นขยะที่รกอยู่ในโรงอาหารนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากพวกเราไว้นะครับผม 2ครับการใช้น้ำและไฟฟ้าอย่างประหยัดนะครับหรือการใช้ถุงผ้านะครับเพื่อลดปริมาณถุงพลาสติกนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับบางทีเราใช้ไฟ นะครับที่บ้าน หรือที่โรงเรียนก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหรือน้ำเนี่ย ที่บ้านเราก็จะถูกปลูกฝังโดยคุณพ่อคุณแม่ว่า ถ้าหนูใช้น้ำแล้วหนูต้องปิดใช้ไฟนะครับ เสร็จแล้วก็ต้องปิดนะครับผมหรือ ดึงปลั๊กออกนะครับเพื่อไม่ให้กินไฟนะครับผมอันนี้สำคัญเลยอย่างมาโรงเรียนครูก็จะเตือนทุกครั้งว่า ก่อนออกจากห้องนะอย่าลืมปิดแอร์ปิดไฟนะครับ นี่ก็ ถ้าเราช่วยกันนะครับค่าใช้จ่ายในค่าไฟหรือค่าน้ำก็จะลดน้อยลงนะครับและการใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกก็สำคัญเลยนะครับ ถุงผ้านะครับ เรามีการรณรงค์การใช้มานานแล้วนะครับเพราะว่าถุงพลาสติกนะครับเป็นขยะที่ย่อยยากนะครับผมใช้เวลานานหลายสิบปีนะครับในการย่อยสลายเพราะฉะนั้นนะครับถุงผ้าก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับการพก ถุงผ้าไปด้วย ไม่ใช่เรื่องน่าอายนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ หลายคนมองเลยครับว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ รับผิดชอบต่อสังคมนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องอายในการพกถุงผ้าครูเองก็มีถุงผ้าอยู่ใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์เวลาที่ครูไปซื้อของนะครับพยายามที่จะไม่ใช้ถุงพลาสติก หรือแม้แต่เวลาซื้อของเนี่ยก็จะพยายามไม่ขอถุงพลาสติกเขานะครับแล้วก็มาใส่ที่ตะกร้าหน้ารถหรือใส่ถุงผ้าของครูเองนะครับเพื่อเป็นการลดการใช้ถุงพลาสติกนะครับหรือ ถ้าเรามีถุงพลาสติก ที่ได้รับจากการซื้อของก็สามารถนำมาใช้ต่อได้นะครับผมเช่น เวลาเราไปตลาดเราอาจจะเก็บ หรือเวลาเรามาโรงเรียนเช่นเราต้องการจะเก็บหนังสือ นะครับหรืออุปกรณ์ใส่ ถุงเพื่อนำกลับบ้านก็ได้นะครับผมไม่ใช่เรื่องผิดนะครับผม3ครับ การมีส่วนร่วมนะครับในการอนุรักษ์ทรัพยากรในชุมชนนะครับผม โดยเฉพาะอย่างเช่น การไม่ไปเด็ดดอกไม้หรือทำลายสิ่งแวดล้อมในชุมชนของตนเองนะครับเช่น ไม่ทิ้งขยะ ไม่ไปขีดเขียนตามกำแพงนะครับผม หรือทรัพยากรธรรมชาติอย่างอื่นเช่นต้นไม้ใบหญ้าต่างๆหรือน้ำนะครับต้องไม่ร่วมกันทำลายนะครับผมร่วมกันอนุรักษ์ดีกว่านะครับ โดยสรุปนะครับการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับข้อ 9 และข้อ 10 นะครับจะทำให้จิตใจร่าเริงแจ่มใสนะครับและสังคมมีสภาพแวดล้อมที่ดีนะครับผม นี่ก็คือสุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการนะครับที่เราได้เรียนรู้มานะครับกิจกรรมนะครับ ให้นักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดนะครับในหนังสือสุขศึกษาและพละศึกษานะครับหน้า 100 ถึง 102 นะครับ โดยนะครับกำหนดส่งนะครับในวันจันทร์ที่ 18 นะครับผมไม่เกิน 11:30 น.นะครับผมคุณครูจะรอรับที่หน้าตึกนะครับผมเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับผมให้สามารถมารับได้นะครับในวันอังคารที่ 19 นะครับผมตั้งแต่ 9 โมงเช้านะครับจนถึง 15:30 น.ครับคุณครูจะ เป็นคนที่ ไปรอแจกหนังสือคืนครับหรือ คุณ ถ้าใครไม่สะดวกมารับคืนนะครับ สามารถมารับได้นะครับ ในวันทำการคือวันอื่นก็ได้ครับคือ 9 โมงถึง 15 นาฬิกานะครับ 30 นาทีนะครับ ในวันนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับสุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการนะครับ ครบถ้วนนะครับ แล้วก็สามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้นะครับ สุดท้ายเลยนะครับ สิ่งที่ครูอยากจะฝากพวกเรานะครับ ต่อให้เรานะครับ เรียนรู้นะครับว่าสุขบัญญัติแห่งเราสามารถตอบได้เลยว่าสุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการมีอะไรบ้าง สามารถท่องได้นะครับ สามารถที่จะบอกได้ว่าควรปฏิบัติอย่างไรนะครับ มันไม่สำคัญเท่าที่ว่า เธอปฏิบัติจริง ๆนะครับ บางคนมีความรู้แต่ไม่อยากปฏิบัตินะครับ บางคน รู้แต่ยังเพิกเฉยนะครับ อันนี้ก็ ฝากไว้นะครับ อยากให้ปฏิบัติตามนะครับ เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับ ผม ในวันนี้นะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ คุณครูขอกราบอภัยณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ